เอาละครับ วันนี้นะครับเราอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรเนาะ เราจะมาเล่น Among Us ทุกคนอาจสงสัยว่า Among Us คืออะไร Among Us นั่นแหละนะครับโอเคไหม คือผมเป็นยูทูบเบอร์ที่เพิ่งเล่นมือใหม่ อย่าด่าผมว่าไอเด็กกระปุกนะครับ อาจจะมีคำไม่เพราะนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออภัย ด้วยนะครับ เข้าเกมเรียบร้อย โอเค โอ้โหตัวสีแดงทำไมไม่เปลี่ยนเลยขอดูก่อน ว่าอะไรได้บ้าง โอ้โห นี่มันจีด้วยทุกคน แว่นตาใส่แล้วก็โอเคดีด้วย ตอนนั้นเคยแปลงร่างเป็นพระอิศวรอะ แต่ไม่ได้ลงคลิปตอนนั้นอะ เดี๋ยว อ้าว ตัวเตะ อะไรของเขา แป๊บนึงนะ เย้ สี่คนเองเหรอ โอ้โห ถ้าชัดก็ไม่ถ้าไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะแต่จะเป็นไร อุ้ยแปลงร่างที่อุ้ยดีดี เดี๋ยว เราปิดไฟก่อนเลย ปิดไฟ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมันกดไม่ได้ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ของนี้ครับ น่าสงสัยที่สุดแล้ว อ่านมันเองแล้วกัน ผมไม่ได้เป็น ผมไม่ได้เป็น เอ้า ผมเป็น คุณ ผม มันได้ออกจริงเลย ขออภัยด้วยนะครับ ทำไมมันเข้าได้แล้วทำไมมันจอมันมืดอ่ะ เอาออกก่อน เปลี่ยนใหม่นะครับเมื่อกี้จอมืดไปเลยไม่รู้ จะบอกได้ว่า กูว่า ธงไม้โรทัน โอเคสีแดงเหมือนเดิม สีเหลืองเหมือนเดิมเลยกู เพื่อ ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ เอาไปทำ ลองถุง ก็ คนอย่างเยอะ ใครจะไปรู้ดิ ฆาตกรเป็นใครไม่รู้ดิ น่าจะคนปกติ ใช่ไหม โอ้ impostor หนึ่งคนเล่นโคตรยาก ความจริงผมชอบเป็น impostor มากกว่าคนนะแล้วกดทำไมฮะกดทำไม ออกเกมไปเลย สีชมพูสีชมพู ต้องเร็ว เดี๋ยวไม่ใช่เล่นกับคนนี้นะครับแต่ถ้ามีเพื่อนจะเล่นกับเพื่อนนะ ขออภัยนะครับยังไม่ได้ตัดคลิป เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โห ดูนะผมเล่นใน iPad นะครับ โตขึ้นจะเป็นคอมนะครับ โอเคไหม ผมมีคอมอยู่ด้านล่างอ่ะแต่มันใช้ยังไม่ได้เต้อ เพราะน้ำ อยู่จังหวัดอะไรก็บอกกันมาหน่อยว่าผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าผมอยู่จังหวัดอะไรดูได้นะ ขอดูหน่อยผมมีผู้ติดตามไม่กี่คนเองครับ เธอหน้าเอาเธอหน้า นี่อะไร โอ้ เอาละค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยบ๊ายบาย